สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดเกมที่ 18 ประจำเช้าวันอังคารที่ 3 มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากอิบราฮิมาโคนาเต้ของลิเวอร์พูลเนี่ยทำเข้าประตูแดงไปฮะ และก็อีก 2 ลูกตามด้วยโยอันวิซ่ากับไบรอันเอมบูโมส่วนลิเวอร์พูลได้ 1 ประตูจากอเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลน นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลยังอยู่อันดับที่ 6 มี 28 คะแนนเหมือนเดิม ส่วนเบรนท์ฟอร์ดขยับมาอยู่ที่ 7 ฮะ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 26 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเจ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 21 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดต่อไปครับ คือวันอังคารนี้มี 4 คู่ อาร์เซนอลเจอนิวคาสเซิล เอเวอร์ตันพบไบรตัน เลสเตอร์เจอฟูลแลม แล้วก็แมนยูเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ คืนวันพุธมีอีก 4 คู่ครับเซาแธมป์ตันเจอกับฟอเรสต์ ลีดพบเวสต์แฮม แอสตันวิลล่าเจอวูฟ แล้วก็คริสตัลพาเลซเจอกับสเปอร์ ก่อนปิดท้ายด้วย คืนวันพฤหัสเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีพบกับแมนซิตี้